อนุสัยไม่อาจจะเกิดเมื่อรู้เท่าทันเวทนาในปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยตาด้วยรูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกย่อมไม่ระทมใจ ย่อมไม่คร่ำครวญย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมรู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะคือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะคืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นหนอละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาเสียได้แล้ว บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาเสียได้แล้ว ถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาเสียได้แล้ว เมื่อละอวิชชาเสียได้แล้วและทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยหูด้วยเสียงทั้งหลายด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกย่อมไม่ระทมใจ ย่อมไม่คร่ำครวญย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมรู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะคือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะคืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นหนอละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาเสียได้แล้ว บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาเสียได้แล้ว ถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาเสียได้แล้ว เมื่อละอวิชชาเสียได้แล้วและทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยจมูกด้วยกลิ่นทั้งหลายด้วยจึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกย่อมไม่ระทมใจ ย่อมไม่คร่ำครวญย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมรู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะคือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะคืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นหนอละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาเสียได้แล้ว บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาเสียได้แล้ว ถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาเสียได้แล้ว เมื่อละอวิชชาเสียได้แล้วและทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยลิ้นด้วยรสทั้งหลายด้วยจึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกย่อมไม่ระทมใจ ย่อมไม่คร่ำครวญย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมรู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะคือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะคืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นหนอละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาเสียได้แล้ว บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาเสียได้แล้ว ถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาเสียได้แล้ว เมื่อละอวิชชาเสียได้แล้วและทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยกายด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายด้วยจึงเกิดกายวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกย่อมไม่ระทมใจ ย่อมไม่คร่ำครวญย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมรู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะคือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะคืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลนั้นหนอละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาเสียได้แล้ว บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาเสียได้แล้ว ถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาเสียได้แล้ว เมื่อละอวิชชาเสียได้แล้วและทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยใจด้วยธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมไม่เศร้าโศกย่อมไม่ระทมใจ ย่อมไม่คร่ำครวญย่อมไม่ตีอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมรู้ตามเป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดเวทนานั้นด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะคือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะคืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมไม่ตามนอนแก่บุคคลนั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นหนอละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาเสียได้แล้ว บรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาเสียได้แล้ว ถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาเสียได้แล้ว เมื่อละอวิชชาเสียได้แล้วและทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้เป็นฐานะที่จักมีได้ ดังนี้